พันธุ์ไผ่สะดิ้งนะครับ แล้วก็จะมีพันธุ์ไผ่รวกหวานลายเสือภูหลวง พันธุ์ไผ่รวกหวานหอมหยกมณี ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ พันธุ์ไผ่สะดิ้งชำถุงพร้อมปลูกนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องกานต์ แสงทองมีเดียนะครับ วันนี้ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปต้นไผ่ชำไผ่ ต้นชำไผ่พร้อมปลูก นะครับ ที่เพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับ ก็ ยินดีที่จะให้คำปรึกษาเรื่องของการปลูกไผ่นะครับ ให้คำแนะนำพี่น้องที่สนใจจะปลูก การวางแผนการปลูก วิธีการปลูกนะครับ ปลูกยังไงให้มันติดเร็ว แล้วก็ให้มันออกตัวได้เร็ว ปลูกยังไงให้น้ำยังไงนะครับ ก็มีวิธีการเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่หลายๆท่านก็คงจะมีประสบการณ์แล้ว แต่หลายๆท่านก็รู้แล้วแต่ว่าก็อยากถามเพิ่มนะครับ ก็คือ ถามแล้วมันได้ความรู้เล็กๆน้อยๆก็น่าจะดีกว่าที่ไม่ถามนะครับ บางคนก็รู้แล้วก็มีประสบการณ์เยอะนะครับ เป็น10 ปี 20 ปี อันนั้นผมก็ต้องอยากจะได้ความรู้จากท่านเหมือนกันนะครับ ว่า ท่านมีความรู้มีประสบการณ์ ผมก็อยากจะแบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้กับเพื่อนๆ บางท่านปลูกไผ่มา10 ปี 20 ปี ถามว่าได้ผลผลิตดีไหม คนที่ได้ผลผลิตดีมาก ให้ผลตอบรับดีมาก ประสบความสำเร็จดีมากก็มี นะครับ เยอะ แล้วก็ให้ผลผลิตดีสร้างรายได้ได้ทุกวัน แต่บางท่านปลูกแล้วก็อาจจะมีความจำเป็นว่าไม่ได้ดูแลอย่างใกล้ชิด นะครับ ผลผลิตที่ได้ก็อาจจะไม่เต็มร้อยหรือว่าไม่เป็นไปตามที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก อันนั้นก็เข้าใจได้นะครับ ส่วนท่านที่ปลูกแล้วจริงจังมาก เอาเป็นเอาตายมาก ก็คือ ทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ได้ผลผลิตที่ดีนะครับ อันนั้นท่านจะประสบความสำเร็จ อยู่แล้วนะครับ เบื้องต้นก็คือการปลูกไผ่ที่อันดับแรกเลยก็คือการ วางแผนและก็คัดเลือกสายพันธุ์ที่จะปลูกสร้างรายได้ นะครับ เราชอบไผ่อะไร เรามองแล้วว่าตลาดไผ่ ความนิยมของไผ่ชนิดไหนที่คนกินเยอะ คนชอบที่จะปลูกเพื่อสร้างรายได้นะครับจำหน่ายได้ตลอดทั้งปี เราต้องวางแผนก่อนนะครับว่าไผ่อะไรที่มันสร้างรายได้ ไผ่ที่มันออกหน่อดีที่สุดอ่ะคือไผ่อะไร นะครับ แต่ว่าเป้าหมายไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ทุกอย่างที่เราคาดไว้เสมอไปนะครับ ก็อาจจะได้ในส่วนที่เรา ทำจริงจังบ้างนะครับ บางคนปลูกไผ่ไว้300ต้น1ไร่ บางคนปลูกไว้ตั้ง500ต้นนะครับ1ไร่ มีแล้วนะครับ คุณลูกค้าผมที่อยู่จังหวัดยโสธรร้อยเอ็ดนี่แหละ ดีมากเลยครับต้องผมสำหรับผมนะผมคิดว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมาก แต่บางคนก็บอกว่ามันปลูกได้ถึง300ต้นเหรอ ไม่ใช่เขาปลูกกันแค่200ต้นเหรออันนี้ก็ ผมไม่เถียงนะครับ200ต้น1ไร่เราก็ทำได้300ต้นก็ได้ บางคนปลูก400ต้น2ไร่นี่ปลูก800ต้น สร้างรายได้ได้เยอะมากเลยนะครับ คือมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาแบบไหนเราชอบแบบไหนก่อน เราเลือกสายพันธุ์อันนี้แต่บางคนอื่นอาจจะไม่เห็นด้วยกับเราก็ได้ นะครับ เขาอาจจะชอบอีกสายพันธุ์หนึ่งก็ได้เพราะว่าไผ่มันมีเป็นร้อยๆชนิดนะครับเพราะฉะนั้น การที่เราเลือกแล้วเราคิดว่าอันนี้ดีเราก็ทำอันนี้เลยนะครับเราศึกษาแต่คงไม่ต้องศึกษานานนะครับ พันธุ์ไผ่สดิ้งนี้ผมคิดว่ามันตอบโจทย์มากๆเลยนะครับในเรื่องของการให้ผลผลิตดีให้หน่อดี ออกหน่อดีตลอดทั้งปี นะครับ ขายต้นพันธุ์ได้ด้วยนะครับหลายๆอย่างบงหวานเพชรน้ำผึ้งคนชอบกินไหมชอบกินมากเลย ขายได้ดีด้วยนะครับขายได้ดีด้วยให้ผลผลิตดีมาก นะครับบางคนก็ชอบไผ่บงหวานทำไผ่บงหวานแล้วก็จำหน่ายต้นพันธุ์ด้วยแล้วก็ให้ผลผลิตดีด้วยจำหน่ายหน่อด้วย นะครับ สางกอดีๆให้น้ำดีๆ จัดการลำดีๆ นะครับผลผลิต เยอะแน่นอนนะครับ เยอะแน่นอนแล้วก็ หลายๆท่านก็เคยประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับ แล้วก็เขาก็เก็บผลผลิตขายตลอดทั้งปี ก็เรียกว่าได้เงินได้ทองกัน เยอะมากในแต่ละปีนะครับก็คือผลรวมในรอบปีก็คือเยอะมาก อันนี้ก็ต้องชื่นชมว่า หัวใจของคนทำนี่ก็คือว่าจริงจังมาก เอาจริงเอาจัง แล้วก็ทำให้เขาประสบความสำเร็จนะครับอันนั้นก็ต้องว่ากันไปตามที่ทุกคนเชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำว่ามันดีที่สุดแล้วนะครับ ต้นพันธุ์ไผ่สดิ้ง ต้นชำถุงนะครับต้นไผ่ชำถุงพร้อมปลูก ต้นไผ่ชำถุงพร้อมปลูกบงหวานเพชรน้ำผึ้ง เบอร์9เบอร์2นะครับ หรือว่าพันธุ์ไผ่รวกหวานหอมหยกมณี พันธุ์ไผ่รวกหวานลายเสือภูหลวงก็ทักทายกันเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับต้นพันธุ์ นะครับหรือว่าคำแนะนำดีๆคำแนะนำที่อาจจะไม่ถูกใจท่านก็ได้ อันนี้ก็โทรมาคุยกันได้โทรมาสอบถามกันได้โทรสายตรงนะครับ โทรสายตรงหรือว่า add ไลน์มาที่093 965 4964 เบอร์นี้ add ไลน์มาได้เลยนะครับพูดคุยกันได้เลยทักทายกันเข้ามาแล้วก็ฝากข้อความเข้ามาได้เลย สำหรับท่านที่สนใจต้นพันธุ์ มารับที่สวนก็ได้นะครับ มารับที่สวนเราเลยก็ได้ หรือจะมา พูดคุยโทรมาพูดคุยมาชมสวนกันก่อนก็ได้ มาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันก็ได้ นะครับส่วนคนที่ผมแนะนำไปไม่ใช่ว่าเขาจะชอบผมแนะนำทุกคนนะครับก็คือบางคนก็มีแนวทางของตัวเองอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะวางแผนยังไงในการที่จะปลูกไผ่เพื่อสร้างรายได้ เป้าหมายเราอยู่ตรงไหนนะครับมากกว่า สำหรับกำลังใจของทุกท่านนะครับเหมือนเดิมนะครับ พี่น้องที่รักไผ่ด้วยกันก็ขอบคุณมากๆบางท่านก็โทรมาปรึกษาผมแล้ว ก็ไม่ได้สั่งไผ่กับผมก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปสั่งเจ้าอื่นก็ไม่เป็นไรอันนี้เราก็คุยกันได้นะครับไม่ต้องเกรงใจโทรมาคุยได้เลย นะครับคุยนานก็อาจจะมีหลายคนที่อยากคุยกับผมบ้างนะครับก็คุยเท่าที่คุยได้ นะครับ ความจริงก็คือความจริง ประมาณนั้น เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ต้นพันธุ์ไผ่สะดิ้ง ต้นพันธุ์ไผ่แบบชำถุงพร้อมปลูกนะครับก็ทักทายกันเข้ามาได้ทางเบอร์สายตรงหรือว่าแอดไลน์นะครับ ทาง YouTube นะครับช่องทางทาง YouTube นะครับ0939654964 ทางสายตรงแล้วก็เบอร์แอดไลน์ทาง YouTube นะครับกานต์ แสงทองมีเดีย ทาง Facebook ก็กานต์ แสงทองนะครับ ทาง TikTok นี่ยังไม่มีนะครับ พูดคุยกันเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับสมุนไพรสมาร์ทโกดสำหรับผสมน้ำให้แพะแกะวัวควายก็เหมือนเดิมนะครับแพะแกะวัวควายไก่ชนสัตว์เลี้ยงทั่วไปก็ทักทายกันเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับสมุนไพรสมาร์ทโกดเราก็จัดส่งทั่วไทยทุกวัน สำหรับสมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับเบอร์เดียวกันนะครับสั่งได้เลย0939654964 ครับขอบคุณสำหรับการติดตามทุกคนนะครับ